ผมโดนผีหลอกไว้ทุกคน มีผีมาขอให้อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้นะครับ นะก็คือวันนั้นวันนั้นฝันนะเอาว่านะฝันว่ามีมีเสียงมาเคาะประตูเคาะหน้าต่างที่บ้านนะ ก็คือปกติคุณหมูถ้าเกิดเหนื่อยๆมาจากงานเนี่ยกลับมาคุณหมูก็จะ คุณหมูก็จะนอนที่โซฟานะครับโซฟาที่อยู่หน้าโทรทัศน์นะครับ นะก็โซฟาก็อยู่อยู่ติดตรงประตูตรงหน้าต่างพอดีนะก็นอนนอนข้างนอนตรงเนี้ยอย่างเช่นนอนตรงเนี้ยหน้าต่างก็อยู่ตรงนี้พอดีอันนี้โซฟาอันนี้หน้าต่างอยู่ติดกันเลยวันนั้นก็มีเสียงเคาะตุ้งตั้ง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 มาเคาะแบบโหรัวๆเลยรัวๆแบบกวนๆนะครับทั้งประตูทั้งหน้าต่างดังสนั่นไปหมดเลย เราก็เลยอ่าเปิดประตูออกไปดูตัดสินใจเปิดประตูออกไปดู นะปรากฏว่าไม่มีใครเว้ย เออใครมากวนวะไม่มีก็เลยกลับมานอนต่อนะครับ นอนต่อทีนี้พอเคลิ้มหลับได้สักพักหนึ่งมาอีกแล้วตุ้งตั้ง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  เคาะประตูเคาะหน้าต่างดังลั่นไปหมดเลยแล้วก็เลยเปิดประตูไปโมโหเลยทีนี้เฮ้ยใครวะใครมากวนวะอะไรเงี้ย ปรากฏว่ามองไปเอ๊ะก็ไม่มีใครอีกนะครับนะเพราะว่ามันมันมืดนะมองอาจจะมองไม่เห็นหรือเปล่านะครับมองขึ้นไปบนหลังคาก็ไม่มีนะเพราะว่าตรงประตูก็จะมีหลังคาโรงอาหารอยู่พอดี นอนอยู่บ้านพักครูนะครับ ทีนี้ก็อ่ะไม่มีใครแล้วแต่ว่าก็หงุดหงิดอยู่ด้วยความที่หงุดหงิดก็กลับมานอนต่อทีนี้นอนไม่หลับแล้ว นะครับเริ่มคิดแล้วเอ้ยมาสองครั้งนี่ไม่ใช่ธรรมดาแล้ว ทิ้งเวลาระยะห่างไปสักพักหนึ่ง เกือบจะเคลิ้มหลับแล้ว มาอีกแล้วตุ้งตั้งตุ้งตั้งตุ้งตั้งทีนี้ก็เลยตะโกนด่าเอ้ยใครวะมากวนทำไม เปิดประตูเปิดประตูยังไม่ทันสุดเลยเดินโดนเปิดสวนเข้ามาแล้วก็มี อ่าเราเรียกว่าผีเนี่ยโผล่หน้าเข้ามาตรงประตูพอดีพอเราเปิดแง้มออกไปเขาโผล่หน้าสวนเข้ามา พอเจอหน้ากันเราก็ตกใจเราก็ผงะถอยออกมา ด้วยความที่โมโหนะไม่สนแล้วว่าจะเป็นผีหรือเป็นอะไรเป็นเทวดาอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ด่าเลยมึงมากวนกูทำไมมึงต้องการอะไรเออมึงกลับไปเลยเดี๋ยวนี้นะอะไรเงี้ยด่าด่าไปเลย เขาก็ทำหน้าโมโหกลับบอกว่าถ้ามึงอยากให้กูกลับ มึงทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กูก่อน เขามาสองตัว เหมือนอารมณ์แบบ โกรธเกรี้ยวใส่เราเลย ทีนี้ก็เลยสะดุ้งตื่นนะครับพอตื่นขึ้นมาแล้วคุณหมูก็เลยมานั่งคิด เราไปทำอะไรให้มันวะ แต่ว่าด้วยความที่เป็นคนไม่เชื่อเรื่อง อ่าไม่ไม่เชื่อเรื่องผีเรื่องสางอะไรอยู่แล้วนะครับไม่เชื่อเรื่องพวกอะไรที่มันเหนือจากวิทยาศาสตร์ไปอยู่แล้วก็เลยแบบ ก็เลยธรรมดานะครับนะก็คิดไปว่า บอกมึงเป็นใครมาให้กู ทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ <laughs> ไม่ได้แดกกูหรอกอะไรเงี้ย นะครับเพราะว่าเพราะว่าเราก็ไม่กลัวไม่ไม่เชื่อเรื่องนี้นะครับอืม
ทั้งเจ้าที่เจ้าทางเจ้ากรรม นายเวรและเทวัน ขอให้ท่านจงรับเอาส่วนบุญ ส่วนกุศล ที่ข้าพเจ้า อุทิศให้ ยะถาวาริวหา ปูราปาริปุเรนติสาคะรัง
ทางมาร่วมการกุศลนะอนุโมทนาบุญท่านด้วยนะครับ หลวงปู่ทิมหรือเหรียญหลวงปู่ทิมก็ได้อันนี้มอบเป็นที่ระลึกนะครับ ชอบเหรียญไหนครับหยิบเลย ขอบคุณมากนะครับขอขอบคุณนะครับเหล็กก็สามร้อยบาทถึงห้าร้อยบาทหรือถึง หนึ่งพัน บาทแล้วแต่เราเลย นะอนุโมทนาบุญร่วมอันนี้ หยิบทางนี้ได้เลยครับ ทางนี้เลยครับเอาแผ่นทองอันนั้นซื้อปูนตั้งแท่นพระประธาน อนุโมทนาสาธุ คณะเจ้าภาพคณะสัตว์รุ่นคนรุ่นใหม่ขอบคุณน้องๆทุกท่านนะครับใต้ต้นไม้ร่มเงานู่นเลย โมทนาสาธุอ้าวน้องก็มาแจกข้าวอยู่ใต้ต้นไม้นู่นเลยไปฉลองศรัทธาแจกฟรี วัยรุ่นคนรุ่นใหม่ ใจบุญ